โอโกยาม่านำไปแล้วแปดต่อสี่ค่ะเสิร์ฟมา
打ちです。
เอาฮิเมจิบุกค่ะน้องบุ๋มบิ๋มตีสามเมตรแต่ว่ามันติดตะข่ายหรือว่ามันติดบล็อกค่ะไม่ผ่านค่ะโอ้ตอนนี้นกนางนวลไปสิบต่อห้าแล้วค่ะ
バックアタック。ただネットにかかりました。さあ、そして浜田のサーブに移りまして、前さんまいのシーガルズ。
เอาเอาเอารีบลุกขึ้นมาจ้าโมกสี
レフトから井上。なんとか取りに行く。
นกนางนวลได้บุกอีกครั้งหนึ่งติดบล็อกอยู่ค่ะ
返すだけになるか。攻撃につなげるが、ブロック。
ต้องขอโทษด้วยนะคะจำชื่อหรือว่านกนางนวลไม่ได้เลยขอเรียกว่าโอโกยาม่าแล้วกันนะคะ
今度はレフト。ふわっと浮かせて、スナイダー。
เอา บุกอีกครั้งหนึ่งสิ
リベロ、セッター。井上、
อูเอะก็ยัง
フェイント。
อยู่ค่ะ
これも拾っている。
เอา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 
こちらもフェイントかけるがブロックにかかる。
อย่าว่ากันนะคะคือเราอยากพูดคุยกับเพื่อนๆบ้างบางทีมันก็พูดผิดพูดถูกภาคผิดภาคถูกและ
こちらもブロック。ライトからの攻撃。冷静に返す。
เอาเกมยืดเยื้อต้องให้น้องบุ๋มบิ๋มค่ะชัชชุออนจัดลงไปสามเมตรคือการตีสามเมตรของน้องบุ๋มบิ๋มนี่
つないでバックアタック。これが決まりました。チャッチョンです。チャッチョンは昨日バックアタックもきゅうほん決めています。
ต้องจดบันทึกลงกินเนสบุ๊กได้ไหมตีสวยมากๆเลยค่ะอูเอะลงไปเสิร์ฟค่ะแหม เอาบุกอีกแล้วค่ะแต้มไปที่สิบเอ็ดต่อเจ็ด
さあ、ここはちょっと後ろからつないで、リベロセッター、
เอาน้องบุ๋มบิ๋มขึ้นไปตีสวยมากค่ะ
レフトからチャッチョン。
เริ่มทำแต้มไล่มาแล้วนะคะ
確実に決めてきました。
เอามาดูภาพช้ากันสักนิดนึง
ピンチでセッターが取りまして、チャッチョンがレフト方向から打ち込んでいきました。
โมกสีตีถ้ามีภาพช้าก็จะต้องเอามาให้ดูค่ะพลาดไม่ได
さあ、試合の再開です。
้ เอาเอาเอาอีกครั้งหนึ่งสิน้องบุ๋มบิ๋มเอาเขายังรับได้ค่ะ
アンダーでつなぐ。レフトからチャッチョン。これも拾いに行く中本。
สวนกลับแล้วเอาแล้วก็เคาะใส่บล็อกเบาๆแค่นั้นแหละค่ะเป็นแต้มของโอโกยาม่าอีกครั้งหนึ่งโอ้ยหนีไปสิบสี่ต่อเก้าอีกแล้ว
強烈な一発でシーガルズのサーブ。
โอ้
田中、ブロックアウトを取っていきます。背番号じゅうはちばん、
ดูแล้วเหนื่อยค่ะเซตแรกนี่ก็ทำเอาเราลุ้นแล้วคือวันนี้เราก็กะว่าเรามาเชียร์
アナが入ってきています。ブロード攻撃、ブロックにかかります。
กันแบบว่าลุ้นให้ฮิเมจิชนะแหละเพราะเมื่อวานก็แพ้ไปแบบน่าเสียดายใช่ไหม
レフトから決めてきたのは金田です。
แต่เขาหนีไปอีกแล้วค่ะสิบห้าต่อสิบ
その金田が後ろに下がっています。
เอาตอนนี้เอาตัวต่างชาติมาบล็อกบ้างแล้วค่ะฮิเมจิ
アナ、片手で取ってネット際、
ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะคะวันนี้ลิบโรทำงานเหนื่อยหน่อยค่ะน้องบุ๋มบิ๋มเซตแก้ไปนะคะเอาตีกลับมาอีกแล้วโอ้ยค่ะเป็นแต้มของนกนางนวลอีกแล้วนะ
セットして入れますが、これは取っている。返すだけ。中本、返しきれませんでした。
ไปสิบเจ็ดต่อสิบแล้วค่ะ เอาเสิร์ฟมา
内山のサーブ、
หนุ่มบุ๋มบิ๋มรับสวยค่ะแล้วก็ขึ้นไปเคาะยอดแม่
これは取った。セットからの
อุ้ยคิดว่าจะไม่ได้แล้วเชียว
取りきれません。このフェイント攻撃が決まります。
นี่ขนาดภาคตอนที่การแข่งขันจบลงไปแล้วนะคะ
しっかりと持ってアンダーでつなぐ。
ยังดูไปถอนหายใจไปค่ะเพราะว่าปลายเซตแล้วค่ะเขาไปยี่สิบสอง
これはフェイント。取りきれません。あ、取り切った。
สิบสี่มันไม่น่าเป็นไปได้เลย
こちらも体を張って取